ดูครับ โอ้บินเลยบินเลย อุ้ย อุ้ยกัด กัด นั่นกัดแล้ว กัดแล้ว ดูไหม อยู่ โอ้โหปลาช่อนบิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสมาตกปลานะไม่ได้ตกมาประมาณเป็นเดือนแล้วครับเดือนกว่าแล้วนะตั้งแต่พ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็มาเห็นคลองเส้นนี้นะจริงๆคลองนี้ผมเห็นหลายรอบแล้วนะผ่านไปผ่านมาแต่ไม่เคยได้ตีครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะมีปลาหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาใช้เหยื่อ Devil นะเป็นเหยื่อ Devil สามจุดห้า นะครับอ่าค่าย ยู เอส เอ นะก็ขอบคุณพี่โอ๊ตมากนะครับที่ส่งเหยื่อดีๆมาให้ใช้นะ จริงๆผมก็ใช้อยู่นานแล้วนะเหยื่อตัวนี้นะพี่แกส่งมาให้ก็ใช้อีกครับ แต่ลองดูตรงนี้เลย โอ้โหงงครับ ไม่ตกนานงงครับ <laughs> งงงครับผมไม่ได้ไม่ตกเป็นเดือนนะ อ๋อติด เล่นครับ อือหือ ข้ามไปดีกว่าครับ ข้ามไปขยี้ดีกว่า โอ้บินเลยบินเลย บินเลยครับปลาช่อน <laughs> มาแล้วแต้มแรกโอ้เดือนหนึ่ง โอ้ กัด Devil ครับ อือหือ มองเห็นไหมนี่ เล็กมากครับ เนี่ยผมว่า ปลาไม่น่าใหญ่นะตรงนี้เพราะว่าน้ำมันน้อยนะ โหตัวนี้ป๊อกจัดเลยครับ นี่ดู ดูครับกัด Devil นะครับ Devil สามจุดห้า เมื่อกี้ไม่ได้ฟรี spool ส่งอะไรเลยนะกัดแล้ววัดครับรับรอง เรียบร้อย นี่ เล็กจัด โอเคถ่ายรูปกันหน่อยโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวปล่อยนะไม่ได้เอาครีมมาครับ ลืมนะ เอ้ยใจเย็น นี่ ตอนนี้ครับ ปล่อยเลย เอาเหี้ยเอาเอาเอา ไปไหนแล้วโน่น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 โหแม่ง speed ครับ speed จัดครับกลับไปที่เดิมไปอยู่ นี่นะครับ Devil นะ เรามันตีต่ออาจจะมีอีกตัวนะ เผื่ออาจจะมีอีกครับ ไป ลุยกันต่อ โอ้โห กัด กัดอีกแล้ว โอ้ยวัดไม่อยู่ครับมันกัดไม่เต็มที่นะเมื่อกี้ มีปลาจริงด้วยครับสวยนะหมายนี้ แต่ไม่ค่อยมีคนมาตกครับ มีปลาครับมีปลามีปลาเอาตีตื้อตีตื้อ ตรงกลางเลย เบรกอ่อนไปหรือเปล่าได้อยู่นะ ตัวนี้โตขึ้นมาหน่อยครับ โตกว่าตัวที่ได้ไปเมื่อกี้นะ เดี๋ยวลองขยี้ดูครับขยี้ดู นั่นกัดแล้ว กัดแล้ว ดูไหม ยุโอ้ยคาย คาย โอ้โห ระแวงหน้าดูครับ นี่ไงลากขึ้นหญ้าแล้วก็เคาะเคาะลงครับ อุ้ยกัด กัดโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ตัวครับอ่อนไปหน่อยครับไม่ได้ตกนานนะโอ้ มี ชั่วโมงบินน้อยไปเลยครับอย่างนี้ โอ้โหปลาช่อนบิน บินมาเลย <laughs> บินมาเลย อือหือครับกัดกัดในวัดเอาเอาเฮียเฮียหลุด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  โอ้บินมาเลยครับดูสาครับอือหือเล็กชิบหายครับ อือหือตัวนี้ปล่อยได้นะเดี๋ยวปล่อย ปลาช้อนครับ นี่ครับเหยื่อ Devil นะแต่ตัวนี้มันเล็กครับมาใส่มัน วัดไม่ติดนะเล็ก แล้วก็ กัดแล้วไม่ ไม่กลืนทันทีนะกัดแล้วคายครับ โอเคครับ ไปไปกันต่อมาลองดูฝั่งนี้บ้างครับ ตรงนู้นนะนะเดี๋ยวตีขึ้นหญ้าแล้วก็ ลากลงมาเนี่ยมันตีโอ้ย overhead ไม่ได้นะตีแบบ side cast ครับ นี่ไง side cast แล้ว ฟู อุ้ย นู่นกัดอะไรก็ไม่รู้ กัดกัดกัด กัดกัดอะไรไม่รู้ครับ นู่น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 อยู่มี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  มีปลาครับมีปลา มีปลาจริงด้วย นี่ไงลง กัดไหม ลงพอดีเลย ลงพอดีครับ อยู่ครับ สองไม้เท่านั้นครับ อือหือตัวนี้ไซส์ดีครับ ตัวนี้ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยครับ สุดยอดครับ Devil สามจุดห้า ดูปลาครับ อือสวยเลย ตัวนี้น่าเก็บครับ สวยนะไซส์สวยนะ สุดยอดครับผมนี่ผลงาน Devil สามจุดห้า มีอีกตัวผมว่าน่าจะอยู่กันประมาณ สองสาม ตัวนะ เดี๋ยวมาลองดูกันต่อ สุดยอดครับ มาถ่ายรูปกันหน่อย เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ถ้าเกิดว่าได้อีกตัว เราก็จะเก็บไว้นะแต่ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยนะครับตัวนี้นะ อุ้ย อุ้ยกัด ลงไปแล้วกัดเลยครับ อืม ปลาเยอะจริงๆของนี้
ไอ้ถ้าจะปล่อยชอนดาวมาไว้ในนี้นะ
เอาทำไรอ่ะ
เอาไปเลี้ยงซึ่งเอาตัวนั้นย้ายบ้าง เอาไปให้
อ๋อ ไข่บล็อกมา
แม่
แม่บล็อกมา แม่บอกว่าเพื่อ
ว่า ที่ปล่อยชอนเอามา
อ๋อบอกฝากมาบอกเออ ฝากมาบอกผีเออ
มา
หรือว่าฝากบอกน้องมา
ถ้าเจอใครตกปลาที่ใครเจอปล่อยชอนนั้น
อ๋อแม่บอกปะนั้นเนอะ
ซึ่งเอาไม้แม่
ครับ
ไปเลี้ยง
เอาเอาไปตัวก่อนเอาไปตัวก่อน เดี๋ยวให้น้องไปเลยครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็
เอาเล่น
ปลาช้อนมาเอาเอาไหมอ่ะ
เออ
นี่ครับไซส์สวยๆนะย่ายจาก ผลงานกบยาง Devil นะครับเมื่อกี้นะไซส์ ไซส์ตำมาเค็มได้นะครับอย่างนี้สวยนะ ฮะ ทำเพื่อก่อนนะ
สวัสดีครับ
ไอ้ยาเอา เอา ให้น้องไปเลยครับ <laughs> เอาปัดเร็ว ไปแล้วครับ ดีใจดีใจใหญ่ครับ <laughs> โอเค ไม่มีปลาครับตรงนี้ ไป ครับก็สำหรับวันนี้นะสามแต้มครับผมเป็น เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็ มาแอบตกตรงนี้นะจริงๆคลองนี้ไม่ค่อยมีคนตีนะครับเดี๋ยวผมมาสำรวจฝั่งนี้นะเดี๋ยวจะไปอีกฝั่งนึง แต่วันนี้ก็คงพอเท่านี้ก่อนนะครับมีธุระต้องไป ทำต่อนะ สามแต้มครับผมกับเหยื่อ Devil สามจุดห้า นะครับผมก็ ผ่านอยู่ครับ action ก็ยังดีเหมือนเดิมนะด้วยความที่มันเป็นใบเดี่ยวเดียวนะปลามันก็ไม่ค่อยระแวงครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ระแวงน่าดูนะกัดแล้วคายเหมือนกันครับโอเคครับวันนี้ก็ ลากันแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ